สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันที่ห้าเดือนห้าพฤษภาคม วันนี้เรามาเที่ยวกันที่สวนสัตว์เปิดเขา Safariworld นะครับ พบกับรายการณดีนณดา
พาเที่ยว
โอเค วันนี้เราจะไปเริ่มกันตรงซาฟารีพาร์คก่อนนะ
ซาฟารีเวิลด์ดิ
โอ้ Safariworld ใช่ไหมอ่าไปดู Safariworld นะ ไปดู
แล้วเดี๋ยวค่อยมาซาฟารีปาร์ค
ไปให้อาหารยีราฟนะ โอเคนะ พี่น้องนะ โอเค ไปกันต่อเลย พร้อมไหมเด็กๆพร้อมไหม ไปกันเลย ชอบไหมคะ อ่า สวยเลยที่ดิน สองใบนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่ระลึกนะครับสองใบราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถือว่าไม่แพงนะพี่น้อง ตอนนี้เลยตอนนี้เราอยู่ตรงข้างในแล้วข้างใน Safariworld นะครับผมตรงนี้เราจะเข้าไป ไปให้อาหารยีราฟใช่ไหมลูกจะไปเลี้ยงยีราฟใช่ไหม อ๋อนี่
ดูข้างหลังดิ มาดูข้างหลัง
อืมเดี๋ยวดูก่อน โอ้มีช้างทำยื่นบัตรกันนะครับผมบัตรที่เรา ได้มานะครับ ยื่นได้เลย ยื่นบัตรเสร็จเรียบร้อยตรวจสอบความถูกต้องเข้าไปข้างในกันได้เลยครับโอนะครับผมเข้ามาตอนแรกก็ จะมีเสียงของนก นะครับนกแก้วมาคอเหล่านี้เสียงดัง สนุกสนานเจี้ยวจ้าวกันเลยทีเดียว
ป้าดิเจอคนเนียน
อ๋ออะ นาดานั่นคือนกอะไรคะ
แรงโบ
นกเรนโบว์นาดาบอกว่ามันคือนกเรนโบว์
คือนกแรงโบ
อ๋อนกเรนโบว์เหรอคะ เขาเรียกว่านกแก้วมาคอนะคะ
นกแก้วมาดูดิ
ใช่สีสวยไหมคะ
สีสวยมาก
สวยมากเลย
คอมันจะหักอยู่แล้ว
ชี้ให้ดูหน่อย มีกี่ตัวน้องน้องนาดานับนับหน่อยสิมีกี่ตัว โอ้ทำไมมีสามตัวล่ะ นี่ฮะนกแก้วมา บันทึกภาพเป็นที่ระลึกนะครับของซาฟารีอยู่ ว่า ครั้งหนึ่งเราได้เคยมาซาฟารีกันแล้วนะครับผม โอ้ตรงบ้างนะครับผม <laughs> ตอนนี้คือ อ่านางแบบของเรานะครับ อยากจะถ่ายกับนก มาคอนะครับผมอ่า นางแบบก็จะกลัวๆนิดนึงเกรงๆนิดนึงนะฮะสวย เดี๋ยวลูก ได้ดาดามองกล้องหน่อยลูกอ่าพี่เขาจะ เออเงยหน้าขึ้นนะนะ อ่าดูใกล้ๆได้เลยโอ้จะไม่ไม่จับหรอกไม่เอามือจับหรอกลูก นั่งดูเฉยๆนั่งดูเฉยๆ ดูสภาพน่าจะหิวนะฮะ <laughs> ดูสภาพน่าจะหิว อืม นี่นี่อีกสองตัว สามตัว น้องไม่เอามือจับนะคะน้องไม่เอามือจับนะคะ โอ้ขึ้นแอร์
กลิ่นแรงกว่าหมาแถวบ้าน
<laughs>
อยากดูข้างในหน่อยอ่ะ
ตรงนี้มันคืออะไรคะลูก ตรงนี้มันคืออะไรคะลูก
พี่ดินบอกน้องสิ
นกที่เราเห็นตัวใหญ่ๆตรงนู้นคือนก Great White Pelican นะคะ
น้องณดาพูด
นู่น น้องณดาพูดสิ Great White Pelican
เรียกไว้ซีกัน
โอเค น้องณดามาดูนี่เร็ว นะและไอตัวนี้นะครับ
สงสารมันหมูมันตัวเดียว
มีชื่อว่าตัว
แพทที่ดอกหางน่ะ
เอาใหม่สิ
เลยแล้วไปดินไปดูชื่อ
น้องพูดสิคะ แพทที่ดอกหางดำ
แพทที่ดอกหางด
เอาภาษาอังกฤษสิ
เสือโคร่ง
ภาษาอังกฤษคือ
ไทเกอร์ เชฟนัก
ไท
ไทเกอร์
tiger นี่นะครับก่อนจะถึง โรงเลี้ยงอาหารยีราฟนะครับเราก็จะมาทั้ง ปลาสวายเผือกนะครับแล้วก็
เยี่ยมพี่ดินเยี่ยม
มองเห็นเหมือนมีปลานิลเผือกด้วยเนาะ ปลาทรายเออปลากายปลากายเผือกแต่ตัวที่ผมกำลังซูมอยู่นี่คือปลาสวายเผือกนะครับ แล้วก็ปลากรายเผือกจะอยู่ด้านนี้ ปลาคืออะไรคะน้องปลาคืออะไรคะ
Fish
fish โอเค และปลาสีขาวคืออะไรคะ ปลาสีขาวรีบเลยนี่นะครับด้านหน้าของบริเวณโรงเลี้ยงยีราฟนะครับผม อ่ามาถึงนะครับถึงแล้วเราก็ น้องไม่ต้องไปขอโทษขอโทษทำไม อ่าโอเค เออระวังถอยออกมาก่อนน้องถอยมาก่อนลูกน้องถอยมาก่อน <laughs> เดี๋ยวดึงดึง น้องกลัว หมดแล้วหมดแล้ว
มันอยากกินมากเลย หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม อืมพอแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว กินให้หมดเลย หนูอยากหนูอยากที่สอยมา
ชอบชอบมันสนุกสนุกไหมลูก
สนุก
ชอบตัวไหนชอบ
หนูหนูไม่รู้จักเลยว่าตัวลิโมมันคือตัวอะไร
อืม
จะรู้จักล่ะ
นี่ไงข้างบนนี่ไง ข้างบนนี้ก็มีค่ะแม่ระวังโอ้สีทองกับสีขาวงูคืออะไรคะ งูคืออะไร งูคืออะไรลูก
อืม
สะสะอะไร
นี่
snake
สเนก
โอ้โผล่หน้ามาหน่อยน้องโผล่หน้ามาหน่อย
ทำไมมันมีดินอ่ะ
โอ้มันมีทรายลูก
เต่าเดือยแอฟริกา
เต่าเดือยแอฟริกาอ๋อ จะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ไข่ Egg World ครับผม Egg World หนึ่งเดียวในโลกนะครับผมศูนย์เพาะพันธุ์ไข่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Egg World มันมีที่อยู่ข้างในน่าจะเป็นไข่ นกกระจอกเทศนะครับ โอ้ นี่เป็นนกกระจอกเทศเนาะ อืม นี่ อ๋อ ต้องมีสายสอดเข้าไปให้ถึงกระเพาะมันด้วยนะครับ อืม กำลังโตแล้วนะครับ
มา ดูนี่สิมาเร็ว
นาดาเดี๋ยวหลง
อืม
หนูหาย
เนี่ยต้องสอด สายยางเข้าไปในปาก
ใส่สายเข้าไปมันจะ
แล้วก็ให้อาหารไปนะครับผม
นี่ไงตัวละ
โอ้ กินลงไป โอ้ นี่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ นี่ตัวใหญ่เลย
เนี่ยเขาป้อนเนาะ
โอ้ ดูให้อาหารนะครับ นี่คือให้
แล้วดารู้สึกยังไงบ้างแล้วดาเป็นยังไงบ้าง
ดู ตรงพุงมัน ดูตรงพุงมัน ตอนนี้กำลังให้อาหารกันเตือนครับผม อืม อ๋อ
สวัสดีครับนี่ น่ารักมากเลยนะครับผมนะฮะอันยองเอเซีย เก้าอี้แล้วก้าวขาไหนขาขวา
อ๋อ
ขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้ก็เริ่มหมุนแล้ว
อ๋อ
นี่แหละครับพร้อมกันพร้อมกันทำได้ทำได้ดีด้วยทำได้ดีด้วยนะครับนี่แหละฮะคือการจัดระเบียบครับท่านผู้เกียรติทุกท่านฮะ
ขาเดียว นาดาเป็นยังไง นาดากลัวเปล่า ไม่ ไม่ ไม่แต่คิดอย่างเดียวเลย กระโดดดึงดึงกระโดดดึงดึงนู่นน้องน้องจะไปดูฟลามิงโก้ไหม ไปดูฟลามิงโก้กันเลยไปเลยไปเลย มันเดินอ่ะมันเดินมันยกขาได้ด้วยนะ มันคือตัวอะไรคะ ฟลามิงโก้สีอะไรคะ สวย สวยมากเลย มันคือสีอะไรคะ ชมพูพิงอืม อืม
ชมพูพิง
อืม โอเค เมื่อกี้เราดูอะไร Safariworld น้องกลัวหรือเปล่า
ไม่
ไม่กลัวเหรอ
สนุก
สนุกเนาะ
พี่ดีมานี่หน่อยมาดูฟลามิงโก้
เออ เออ เรียกพี่ดินมาดูฟลามิงโก้ พี่ดินบอกว่าเหม็น โอเค ไปดูอย่างอื่นต่อกันเลย
อ้าวฟลามิงโก้ก็อาบน้ำแล้วไง
เดี๋ยวเราจะรอดู
ฟลามิงโก้อาบน้ำแล้วไงคะป้า
Dolphin Show นะครับ หรือว่าโลมาโชว์นะครับ ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยว
ฟลามิง ฟลามิง
ไปทานอาหารกันก่อนเนาะ
อาบน้ำแล้วไง
นี่ลิงอุลังอุตัง
ที่ลิงทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ที่ ที่เขาที่เขาต่อยมวยไง ใช่ไหม นี่ลิงอุลังอุตังที่เขาต่อยมวยใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนใครอะหน้าเหมือนใคร
มันอะไร
หน้าเหมือนน้องเปล่า
ไม่
ทำไมเขางอนน่ะ
<laughs> หน้าเหมือนน้อง
ทำไมเหมือนเขางอนเลยอ่ะ
เขางอนอ่ะ เขาเหนื่อยเขางอนอ่ะ
เขางอนนะดาหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวสายตา ฮัลโหลทักทายทักทายพี่ลิงหน่อยทักทายพี่ลิงหน่อยน้องทักทายพี่ลิงหน่อย ฮัลโหล
Hi.
อ่ะ
Hello.
ทักทายพี่ลิง ทักทายพี่ลิงหน่อย
พี่ลิง
ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello.
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกรงนกตรงนู้นเนาะ มีนกอะไรเขาเรียกว่า tree house นก tree house นกเป็น bird นะ นกอะไรนะครับ
Bird. ไม่ไม่ใช่
หืมนกอะไรอ่ะ มันคือนกอะไร
Bird.
bird อืม orange bird
มาเลน bird.
orange bird นะ
Orange bird.
โอ้ มันมีรังด้วยข้างบนอ่ะ มันทำรังไว้ข้างบนอ่ะ ใช่ครับ
Bird.
เออ มันทำรังไว้ข้างบนเนาะ
นะคะ ฟ้าหนูรู้จักนกตัวนี้นะคะ
นกตัวนี้ชื่อนกอะไรคะ
Bird.
bird นก bird
ไหม
โอ้อยู่ข้างหลังลูกรอรอคิวก่อนนะ รอคิวก่อน นี่ปลาคาร์ฟสวยมากเลยอ่ะ สีสวยมากเลยเยอะแยะมากมาย
แม่ได้ซื้อ อาหารปลามาไหม
แม่หันไปทางนู้นหน่อย แม่หันไปทางนู้นหน่อยโอ้เยอะแยะเลย
แม่ได้ซื้ออาหารปลามาไหม
สวยมากป่ะ นี่มาดูใกล้ๆตรงนี้มาดูใกล้ๆนี่เขาโยนให้อาหารมันเห็นไหมโอ้สวยมากเลย เยอะแยะไปหมดเลย
ตัวมันกัดนะป้า
ครับ
ดูดิ
พี่ดินดูดิ
กันอยู่
โอ้โห ดูมันอ้าปาก พี่ดินรู้ไหมมันชื่ออะไร มันชื่ออะไรรู้ไหมปลาคาร์ฟมันชื่ออะไรโอ้ยตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่ฟาร์มในในอาร่าใช่ไหมพี่ดินในอาร่าอยู่อยู่ใกล้หลักลูกแต่โดนจะโดนเขามันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างในเนี่ยเยอะแยะเลยลูกนู่นเห็นไหม
อุ้ยป้ามันตกใจ
มันตกใจมันไปแล้วอ่า เดี๋ยวเราจะเดินตามทางไปเรื่อยๆเนาะเพื่อที่เราจะได้ดู
ป้า
สัตว์ประเภทอื่นด้วยนะครับ
โอโอล่ามันแก่แล้วว่ะ
มันแก่แล้วอ่ะ
ตัวดำๆน่ะมันแก่แล้ว
โอเค โอเค ไปดูสถานีอื่นต่อกันเลยป้านี่กะว่าจะมา เอ่อถ่ายวิดีโอว่าพี่ดีนทานข้าวอะไรไปนะครับ ปรากฏว่ากลับมาไม่เหลือแล้ว แสดงว่าอาหารอร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็นี่เป็นไฟของน้อง โอเค แล้วก็เบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ไก่นะ เบอร์เกอร์ไก่นะครับ เพราะปลาไม่มี อ่าหมดแล้ว ครับผม มีแค่นั้นแหละลูก ทั้งหมด มีอันนี้ แล้วก็เบอร์เกอร์ มีเฟรนช์ฟรายนะครับ ทั้งหมดสามชิ้น สองร้อยหกสิบห้าบาท อืม โอเค อ่าลองชิมดู น้องอร่อยไหมคะ เอ่อ
ขอบคุณค่ะ นี่เรียกว่านี่คือน้องโลมาสายพันธุ์ใหญ่สายพันธุ์ปากหัวนะคะ เรียกว่า kangaroo dolphin นั่นเอง
จ้ะช่วงนี้ได้เห็นกันชัดๆว่าตัวใหญ่แค่ไหนค่ะ Let's see how big they are.
ว้าว Very big size five hundred kilogram อ๋อ
Yes น้ำหนักตัวประมาณห้าร้อยกิโลกรัมค่ะ ใหญ่ได้มากถึงเจ็ดร้อยกิโลกรัมค่ะ
ถูกต้องค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวส่งไปทางด้านซ้ายมือ Ladies and gentlemen, show me your hand please. You say hi.
อืม
Ready love it ผ่อนคลายน่ารักที่สุดเลย
น่ารักตุกตะมิงแง่เลยอ่ะ
แน่นอนค่ะทางกระดิ่งไม่ต้องมานั่งคงไปได้อย่างแน่นอน This class, are you ready?
Yeah!
Okay, show your hand please and don't, don't forget to say hi.
Say hi from here, from
อืม
here. Very good.
Namaste.
สวัสดีไปประมาณสามรอบแล้วเลย
Good luck and goodbye.
โอ้ยยังแหมก็ให้น้องๆไปทักทายกันก่อนนะคะทั้งสองฝั่งแต่ว่าสำหรับ action แรกนะคะเราไม่รอช้าเลยประจำที่เลยค่ะ
ไม่จับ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 
มาค่ะช่วงนี้ความน่ารักระหว่างน้องโลมากับเทรนเนอร์ของเรานะคะเป็นเวลาการผ่อนคลายอย่างสบายๆ
น้องเป็นยังไงน้องโอเคไหม
Let's go!
ชอบไหม
Wow, so cute!
ครับนี่
อันนี้ไม่ถึงร้อยเซนค่ะ
ตัวเล็กไม่ไม่ถึงนี่ครับขอบคุณครับ
ตึงตึงตึง
ไม่เปิดกระจกไม่ลงจากรถโอเคขอบคุณครับครับผม
ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
นะครับว่าเรากำลังจะเข้าไปข้างในในส่วนของ
ตึงตึง
ซาฟารีพาร์คโอ้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าห้ามเปิดกระจกห้ามลงจากรถนะเพราะฉะนั้นป้าต้องล็อกกระจกนะครับ
ว้าวน้องมาเลย
ค่ะ
โอเค
ข้าแมวข้าแมว
เป็นรถทัศนศึกษา
โอ้ camel no
ป้า นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอูฐค่ะอูฐหรือว่า camel นะคะ
ข้าแมวคือข้าแมว
camel ใช่
คือกระรอก
นู่นนู่นน้องน้องน้องดูตรงนู้นนู่นนู่นอยู่ในร่มนู่นอยู่ในต้นอยู่ใต้ต้นไม้นั่นคืออะไรคะนั่นคืออะไรคะ
River
zebra
ว้าว
What color of zebra
สีขาวสีดำ
สีขาวสีดำสีคือสีขาวสีดำคืออะไรคะ black and อะไร
Red and
ว้าย
red and white
white black and white นี่นี่แม่ดูดูนกใกล้ๆเลยโอ้นกมีหลายชนิดเลยเนาะ
ใช่
มีนกหลายชนิดเลย
นกฟลามิงโก้อยู่อยู่ในน้ำชนิด
อืม
สองค่ะ
โอ้เยอะจังเลย
อุ้ยตัวอะไร
สัตว์ตรงนี้เยอะอยู่ใช่ไหม
เออถ่าย
อ่าวันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์ Safariworld กันเนาะ
ใช่
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย มีอะไรที่น้องชอบมากที่สุดคะ
น้อง โชลิง
ในในใน Safariworld เนี่ยน้องชอบอะไรมากที่สุดคะ
ให้นาดาตอบก่อนนาดาชอบอะไรมากที่สุด
ชอบปลาวาด้วยค่ะ
ชอบปลาวาฬด้วยชอบโชว์มันเป็นปลาโลมาค่ะลูกมันไม่ใช่ปลาวาฬ
Dolphin
Dolphin
เริ่มฝึกปลา
dolphin ใช
ใช่
โลมา
่โอ้ตรง
พี่ดีนล่ะพี่ดีนชอบอะไรที่สุด
โชลิง
โชว์ลิงเหรอ
กับไอ้จารกรรม
โอ้จรกรรม Spy War ใช่ไหม
อ๋อจารกรรม
ใช่
มันดีใช่ไหม
อ๋อสนุกใช่ไหมลูกแล้วที่ที่ที่มากับโรงเรียนได้ดูตรงนั้นไหมลูก
สนุกแต่มันเสียงดัง มาแกล้งกัน
อืมแค่
เมื่อกี้มันแกล้งกัน
ไม่ได้ดูเหรอ
พาดูแค่ ป้าค่ะเมื่อกี้ลิงมันแกล้งกันมา
อ๋อมันแกล้งกัน
ดูแค่เขาให้ดูแค่ลงมา
อ๋อ เอาจริงเหรอ
อ่า
แต่ถ้าไปอีกเปิดเขาเขียว เมื่อกี้ลิงเป็นคนมันแกล้งกัน
เออ
ค่ะ
ถ้าเขาพาไปเมื่อกี้
ค่ะ
มันมันคงตรงนี้มั้งตรง
มันแกล้งพาไปดู
Spy Wall มันน่าจะเสียงดังคุณครูเขาก็เลยไม่ให้เข้าเออเดี๋ยวกลัวเด็กๆตกใจไง
เออเสียงดังเลย ใจหัวใจวายเหมือนลิงตกใจหัวใจวายกันเหมือนลิง
เออ
ตอนแรกแม่ดูว่ามันไม่ค่อยไอ้นี่เลย
กลัวเด็กๆตกใจ
มันเรื่อยๆอ่ะ
เออ ก็ดีแล้วมีให้ดูมีหนังเหมือนได้ดูหนังเรื่องหนึ่ง
มา
เหมือนหนัง
หนังสั้นๆ
ดูสิ
จีนสมัยก่อน
เรื่องหนึ่ง ใช่หนัง
ดู มาดู
โอ้ดูตัวอะไรคะเนี่ย
นี่
เอออันนี้มันคือตัวอะไรคะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนควายเหมือนวัว
วัวป่า
วัววัววัวแดงวัวกระทิง
เราก็ทิ้งวันคริสต์มาส
ว้าอันนั้นมันกวางเรนเดียร์
อ๋อ อันนั้นมันกวางหนุนข้างหน้าหนุนมีกวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์
ข้างหน้ามีกวางเลย
วันเรียนดีวันคริสต์มาส
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะดูข้างหน้ามีกวางเรนเดียร์วันคริสต์มาส
ใช่ อันนี้มัน
กวางเลย
ไม่ใช
วันคริสต์มาสจะมาแจกของขวัญให้เด็ก
่ เปล่า <laughs>
อ๋อ อ๋อไอไอไอ วัวตัวนี้มันชื่อตัว wildebeest wildebeest อ่ามันชื่อ wildebeest อ่ามีชื่ออยู่ข้างหน้า
ๆรู้ได้ไง ป้านี่ตัวอะไรเนี่ย
นี่ไงกวาง เป็น
กวาง
แพะภูเขา
ฮะ
น่าจะเป็นแพะภูเขาตัวที่น้องเห็นอยู่นะแม่ก็ละมั่ง นู่นน่ะอยู่ใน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 โรงไงนู่นน่ะพี่ดินอยู่ในโรง
ไหน ถ้ากวางเป็นวันคริสต์มาสก็เป็นวันคริสต์มาสมั้ง
โน่นพี่ดินตรงนู้นนู่น
ไอตัวที่มันเป็นมีขนเยอะ
ไม่ใช่นะ
ใช่ตัวที่มันมีเขาอ่ะ
มันคนละกวางกันนะ
อันนี้กวางดูกวางดูกวาง
วัว
ทำไมผอมจังเลยเนาะ
อีอีสะทึกค่ะ
ว้าวมันไม่ค่อยได้กินอะไรหรอ
มันไม่ค่อยได้กินอาหารสบายใจเลย
มีควายมีสัตว์มีควายมีสัตว์
นี่ นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็มีหมีควายสอง
ฟัง ฟัง
นั่งดีๆค่ะนะดานั่งดี
ตัว โอ้
แม่ดูหนูนะ
น้ำนี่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 
นี่
โอ
พี่ดิน้เห็นหรือเปล่า
นี่เห็นไหมลูกนี่มันเล่นน้ำอยู่มันหาปลากิน
ก็ดูหนูดูหนูที่เป็นสไปเดอร์แมนนะ
ค่ะ โอ้มันเล่นน้ำอยู่
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อ่า สุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้คือทางออก ที่จะพาทุกคนกลับบ้านนะครับก็จบทริปแบบร้อนๆแต่ก็ประทับใจดีเนาะ สำหรับเด็กๆที่ไม่เคยมา
หนูไม่อยากกลับบ้านน่ะ
แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัว มีลูกมีหลานนะครับถ้ามีเวลาว่างมาแนะนำให้เป็นวันธรรมดาดีกว่าเนาะ
ไหนพี่ดินอยู่ไหนล่ะ
ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะมาก แล้วก็มีต่างชาติด้วยต่างชาติก็ให้ความสนใจเยอะทัวร์ต่างชาติ
นาดานั่งลงนาดานั่งลงนาดานั่งลงค่ะ
ต่างชาติที่มาก็มีทั้ง
ซิตาบาบู
คนจีนนะ
บูบูซิตาบาบู
คนจีนฮ่องกงมีฟิลิปปินส์นะครับ มีเยอะแยะเลยมาจากอียิปต์ก็มี อินเดียปากีสถาน โอ้เยอะแยะเลย
แล้วเราเรา
นาดาไปนั่ง
ส่วนใหญ่เป็นเอเชีย
มีไร
ดี
เนาะแต่
อยู่ดู
ก็มี
เราเราเรา
ยุโรปก็น่าจะมีบ้างแต่ไม่ไม่เยอะ
มีไรอยู่ดู
นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน
เราเราเรามีไรอยู่ดูเราเราเรามีไรอยู่ดู
คนจีนกับคนอินเดีย น้องจ๋า คนจีนกับคนอินเดียนะครับให้ความสนใจ
เราเราเรามี
มาก น้องดีนก็ถามนะว่าทำไมเขาถึงสนใจมาดู
ไรอยู่ดู เราเราเรามี
คิดว่าบ้านเขาน่าจะมี
ไรอยู่ดู
มีสัตว์อยู่บ้างแต่ว่า
เราเราเรามี
มีสวนสัตว์อยู่บ้างแต่ไม่มีโชว์เหมือนบ้านเราเนาะ
ไรอยู่ดู
อันนี้ตอนจะกลับ
เราเราเรามีไรอยู่ดู
อันนี้ทางออกก็เป็น จุดตัวสี่โอเคออกเรียบร้อยแล้ว ขอจบ การรายงานเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำ
Spider-Man,
คลิปสวยๆเอามาลงใน
Spider-Man,
YouTube ให้ดูแล้วก็เดี๋ยว
Spider-Man, Spider-Man,
นัดหน้าจะไปที่ไหนติดตามเราด้วยนะ
Spider-Man, Spider-Man,
ติดตามเราด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบรายการณดีนดา
Spider-Man, พาเที่ยวพาเที่ยว
แค่นี้น้องน้องบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย ขอตัวลาจากนี้
ๆลาไปก่อนนะคะ
ไปกันนะคะ
บายบายอ้าวทำไมมีแกวกแกวกด้วย
กวากกวาก จะเป็นเป็ด